โอเคฮะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนะฮะวันนี้นะฮะเรามีสูตรมาฝากกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้ใช้ได้หรือเปล่านะ กับทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดของเรานะครับ bet หนึ่งบาทเปิด auto สิบหมุนนะครับ auto เสร็จปุ๊บ กดขึ้น bet ห้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะโดดชิงอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่า วันนี้เปิดยูทใหม่เลยนะฮะ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe เหมือนเดิมเลย ขอคนละหนึ่งไลค์กด subscribe นะ มา โอ้ยนิ่งจัดจัดมา เดี๋ยวเราขยับขึ้น bet ห้ากันเลยนะครับ อุ้ย กดปุ๊บขึ้นปั๊บเลย งงจัด โอ้โห สวยจะจัดไม่เอา สวย อุ้ยอ่างเปามา สวย โอเคหูยลงแล้วนะครับ โอ้โห เราเล่นแค่ประมาณหนึ่งนาทีเองนะครับเพื่อนๆนะครับ เราเล่นแค่ประมาณหนึ่งนาทีเอง แตกมาแล้วห้าร้อยบาทด้วยกันนะครับ แตกมาแล้วห้าร้อยบาทด้วยกันนะครับ โอ้โห ลงไวจัดจัดสูตรนี้ใช้ได้นะครับ การันตีเข้าแน่ๆนะครับ โอ้โห โหจัดจัดนะครับ กับ bet หนึ่งบาทปรับ bet ห้าของเรานะ สวยจัดจัดเดี๋ยวเราไปกันต่อนิดนึงนะครับ ได้มาที่ห้าร้อยบาทนะครับ ไม้นี้นะสวยจัดๆนะครับ โอ้โห แตกแบบว่าเกินไปมากนะฮะ เกินไปจริงๆนะเพื่อนๆนะ มา เดี๋ยวเรามาจัดกันต่อเลยนะครับ แค่นี้ยังไม่พอไปอีกสิบหมุนนะครับ กับ bet หนึ่งบาทนะฮะ ลุยเลย โอ้โห แม่งแตกดีจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ สุดจัดประหลัดบอกจริงๆ สวย โอ้โห ช็อตนี้โหดจัดจัดจัดไปที่สิบเจ็ดบาท โอ้โห โดดอีกแล้วเรียบร้อยโดดมาอีกแล้วนะครับ ยังไม่ครบสิบหมุนเลยนะครับ bet หนึ่งบาทของเราไม่เอาส้ม เอาอะไรก็ได้ที่ไม่เอาส้มนะครับ ไอตัวประทัดก็ไม่เอา อุ้ยซองซองซองลงมาอีกแล้วเรียบร้อยลงมาอีกหนึ่งรอบด้วยกันนะครับ โอ้โหนะฮะโหจัดๆเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โหได้ไปอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยกันนะครับ สวยจัดจัดโอ้โหวันนี้ไหลดีมากโอ้ยสวยได้มาอีก โอ้โหช็อตนี้เต็มแผงไปอีกหนึ่งดอกเต็มๆนะครับ รางวัลก้อนโตไปฟรีได้อีกสี่สิบบาทด้วยกันนะเพื่อน เหลือจะเชื่อนะครับ วันนี้วัวมาดีจัดๆนะครับ กับทุนน้อยของเราสวยมาก แต่เริ่มว่าวแล้วอ่าไปเดี๋ยวเราขยับ bet ไปที่ห้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปเลยกัน เดี๋ยวดูนะฮะว่าจะกระโดดให้เราอีกหนึ่งรอบหรือเปล่าเรียบร้อยลงมาแล้วนะครับ โอ้โห แตกนอกดีจริงๆ จัดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยมาก ส้ม มันไหลลงดีจัดๆนะครับ ไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่นะ สวย โอ้โห ได้ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ช็อตนี้ อย่าลืมนะฮะใครเข้ามาแล้วผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเรียบร้อยโดดไหมโดดไหมเรียบร้อยโดดมาแล้วนะครับโอเค โอ้โห bet ห้าของเรานะฮะลงลงถาดเงิน โอ้ยไม่ลงนะครับ โอ้ยอั่งเปามาอีกแล้วนะครับอั่งเปามาอีกแล้วจะลงไหมอั่งเปาโอ้ยอั่งเปายังไม่มา โอ้โหประทัดไม่เอาประทัดไม่เอาประทัดไม่เอาสวยสวย ตัวแพงหน่อยเพื่อน ตัวแพงหน่อยเพื่อนโอ้ยค้างอุ้ยถุงสวยจัดมา เรียบร้อยคูณสิบไปช็อตนี้จังหวะนี้ได้ไปอีกที่ หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะครับโอ้โห แตกดีจัดจัดเพื่อนๆสวยงามมาก ยอมเลยนะครับ super mega ไปจัดไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับหลอมๆไปเลยนะครับ โอ้โหไม้นี้สุดจัดจัดเดี๋ยวเราไปเอากันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับไปไปอีกสิบหมุนนะครับ bet หนึ่งบาทของเราโอ้โหเหลือจะเชื่ออ้าวลงอีกแล้ว มาเลยนะครับได้มาอีกยี่สิบโอ้โหถือว่าเกมวัววันนี้ประสบความสำเร็จจะจัด เล่นยังไม่ถึงห้านาทีกำไรแบบโอ้โห ท่วมท้นนะครับ มาอีกนิดนึงเพื่อนๆเดี๋ยวหมุนอันนี้ต่อเดี๋ยวเราไปจัดอีก bet ห้านะฮะเดี๋ยวเราไปจัดอีก bet ห้า โอ้โหเริ่ม เริ่มว่าวมาอันนี้ไม่ว่าไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะขอ bet ห้าเข้าวัวกระโดดอีกสักทีแล้วกันเพื่อนๆ <laughs> เกินเกิน สวย
太秀了
โหเริ่มว่าวว่ะ จะมาให้เราหรือเปล่าสวยมา โอเคข้อดีของมันการสลับ bet นะผมบอกเลยนะครับเล่น bet ต่ำก่อนแล้วค่อยปรับ bet สูงนะครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะถ้ามันนิ่งกับ bet สูงขยับ bet สูงใส่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสวยลงเมากระโดดไหมโอ้โหไม่โหลด ข้อดีของมันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติ bet เราตันเราขยับ bet เหมือนหน้าเกมมันจะเปลี่ยนนะครับ สวยโดดอีกแล้วโอ้โห โหดจัด เนี่ยโดดสามทีแล้วนะครับเล่นมานี่คือแบบเนี่ยสูตรสูตรปรับ bet นะครับผมบอกเลยมันใช้ได้จริงๆ แม่งโดดไม่พักดูดิซองซองมาซองมาสวยเนี่ยซองลงสามรอบติดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับซองลงสามรอบติดเลย โอ้จัดได้ไปถึงห้าร้อยบาทด้วยกันนะครับโอ้โหวันนี้นะครับวัวแจกแบบท่วมท้นจริงๆนะครับวัวแจกแบบท่วมท้นจริงๆนะครับจัดไปที่ สองพันห้าร้อย โอ้โหกำไรแบบหน่อๆเลยไม้นี้เกมนี้สุดยอดมากๆนะครับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีจ้า